Kinkliang.
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่อง Kinkliang นะคะ วันนี้ Kinkliang เราจะมาทำยำกุ้งนะคะ ก็มีส่วนประกอบหลักก็คือมีกุ้งนะคะ อันนี้เป็นกุ้งทะเลสาบบ้านเรานะคะ แล้วก็อันนี้ประมาณครึ่งกิโลนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำไม่หมดนะคะ จะเหลือไว้สักนิดนึง แล้วก็มีน้ำปลานะคะ มีเกลือ อันนี้เป็นเครื่องที่เราจะยำนะ อันนี้ตำกระเทียมพริกสดแล้วก็พริกแห้ง ส่วนปริมาณเนี่ยเราก็ใส่คิดว่าไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเด็กจะทานด้วยวันนี้ บ้านไหนไม่สะดวกที่จะตำนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำอย่างนี้ได้นะหั่นนะคะ พริกก็หั่นเหมือนกันนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เรามีกระเทียมเล็กด้วยนะคะ เผื่อว่าผู้ใหญ่ชอบ นะคะ อันนี้เราทำกินที่บ้านเราก็ชอบกินนะคะ ทีนี้ก็มีตะไคร้ เราก็หั่นไว้นะคะ แล้วก็นี้ ใบผักชีฝรั่งนะคะ ประมาณ 3-4 ใบนะคะ แล้วก็มีมะนาวนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ เราทำเป็นน้ำหวานไม่เข้มข้นนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราบ้านใครไม่มีน้ำเชื่อมก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้น้ำตาลก็ได้ค่ะ ก็เรามีหม้อ ชามใหญ่ที่เราจะไว้ผสมประเดี๋ยวแล้วก็มีน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอากุ้งเนี่ย ขึ้นเขาเรียกว่าตั้งไฟก่อนนะคะ สักนิดนึงนะ เราจะไม่ตั้งเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่กินดิบเหมือนกันบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำกุ้งให้สุกกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ กุ้งกับน้ำนะคะ เราก็เอาน้ำนะคะ ใส่ในหม้อนะ เราใส่ไม่เยอะนะคะใส่ไม่เยอะ ใส่ไม่เยอะทีนี้เราก็เอากุ้ง ใส่นะคะ กุ้งนี้เราล้างแล้วเราปอกนะคะ เราให้เด็กปอกนะคะ ทีนี้เด็กก็ปอกเอา ช่วงหัวมันออกหมดเลยนะ ถ้าเป็นกุ้งทะเลเนี่ย ปกติเราถ้าเราทำเนี่ย เราก็เอาหัวมันได้นะคะ เหลือนิดเดียว เพราะว่านี่ก็ น่าจะเยอะละ เดี๋ยวเราใส่เกลือสักนิดนึง นะคะ ใส่เกลือนิดเดียว นะ นิดนะ ก็คนๆไปนะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะเริ่มแดง ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินกุ้งสดก็ ไม่ต้องมาขึ้นไฟ นะคะ แต่ว่าขึ้นไฟเราก็ไม่ต้อง ให้สุกจน มากเกินนะคะ เพราะเดี๋ยวตัวมันจะแข็งไป
จะล้าง
ก็ประมาณสัก2 นาทีนะคะ ก็กุ้งสุก ตึงๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะ เดี๋ยวเราไปเทใส่ ชาม จ้าเดี๋ยวเราก็จะมายำกันเลยนะ เราก็ใส่ น้ำหวานนะคะ แล้วก็น้ำปลา ใส่เกลือสักนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ ทีนี้ ก็ มะนาว ประมาณ2 ช้อนครึ่ง ก็เรา ใส่ผงชูรสนิดนึงนะ ใครไม่กินก็ ไม่ต้องใส่นะคะ โอเค ทีนี้ เราก็ใส่ นะ นี่เราจะใส่หมดเลย
ลงไปเลยจ้า
กระเทียมกับพริก แล้วก็ กระเทียมโทน นะคะ เทียมที่ซอยไว้ พริกตะไคร้ ก็ใบ ผักชีฝรั่งนะ แล้วก็ใส่กุ้ง นะคะ เนื้อตึงๆเลยนะสีสวยด้วย
ตัวเด็ดของเรา
คลุกเลยทีนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินเผ็ดๆนะคะ ก็ ใส่พริกลงไปได้อีกนะ ที่เราตำพริกเนี่ยมันเป็นพริกเม็ดเล็กๆประมาณ 15 เม็ดได้นะ ก็เราก็กะปริมาณความเผ็ดตามที่เราชอบนะคะ
Very good.
อย่างนี้ก็น่ากินละ แล้วก็จะชิม นะ อันนี้เป็นเมนูแบบง่ายๆนะคะ
ชิมเลย
ที่เด็กจะชอบกิน เด็กจะชอบกินกุ้งนะคะ ก็จะเหลือ พวกผักไอ สมุนไพรต่างๆไว้ให้เรานะ ไว้ให้ผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะชิม น้ำยำเป็นไงบ้าง
ใช่แล้ว
รอกินนะมันรอแล้ว จี๊ดจ๊าด
หนูขอชิมบ้างได้ไหม
เดี๋ยวค่อยกินทีเดียวเลย
โอเค
ก็โอเคละ อร่อย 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 สุดยอดเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะ จัดจานกัน จ้า เราก็จัดจานเสร็จแล้วนะคะ ก็ทีนี้ก็ สวย ดูดี อร่อย สุดยอดจ้า เมื่อกี้มีคนมาแอบชิมแล้วนะคะ ทั้งตากล้องทั้งเด็กน้อยนะคะ ก็บอก อร่อยมาก นะคะ ก็เป็นยำกุ้งที่ ยำแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครบ้านใครไม่มีครกนะ เด็กในเมืองนะคะ ไม่มีครกก็ หั่นพริก หั่นกระเทียมได้เลยนะคะ หั่นแล้วก็ใส่ นะคะ ความเผ็ดก็ตามใจชอบ ความเค็มความเปรี้ยวก็เอาตามรสชาติที่เราชอบนะคะ ก็เป็นคลิปง่ายๆนะคะ ยำกุ้งนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Kinkliang ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามว่าครั้งหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ Kinkliang ค่ะ